การตัดศีรษะเป็นรูปแบบการประหารชีวิตที่มีมานานหลายศตวรรษ ภายในปีคริสต์ศักราช 1792 ในช่วงการปฏิวัติฝรั่งเศส วิธีนี้ได้พัฒนาให้มีประสิทธิภาพและรวดเร็วขึ้น ในรูปแบบของกิโยตีนที่มีชื่อเสียงในปัจจุบัน กษัตริย์หลุยส์ที่ 16 เองเป็นผู้ลงนามในกฎหมายที่กำหนดให้กิโยตีนเป็นวิธีการประหารชีวิตอย่างเป็นทางการ กิโยตีนเป็นโครงสร้างไม้สูงที่ใช้ครั้งแรกในฝรั่งเศสยุคปฏิวัติ ออกแบบมาเพื่อตัดศีรษะ โดยใช้ใบมีดขนาดใหญ่ที่มีลักษณะเอียง ปล่อยให้ตกลงมาตามรางแนวตั้งอย่างรวดเร็ว ดร.โจเซฟ อิกนาซิส กิโยติน ซึ่งเป็นผู้ที่กิโยตีนตั้งชื่อตาม อ้างว่าวิธีนี้ทำให้การประหารชีวิตเกิดขึ้นโดยเจ็บปวดน้อยที่สุด ต่อมาอุปกรณ์นี้ยังมีชื่อเรียกอื่นๆ เช่น มาดาม ลากิโยติน ลาดาม เดอเลดี้ ลาวู เวลแมไม เลอเคโซนาซิอองนาน มีดโกนแห่งชาติ และหลุยส์ที่ 16 กิโยตินคือส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจของโลก ที่สะท้อนให้เห็นถึงความคิดและปัญญาของมนุษย์ในยุคนั้น